สวัสดีครับ เครื่องนี้เป็นรุ่น Poco เอ็ม สาม ของคุณพิเชษนะครับ เดี๋ยวผมปรับมุมกล้องนิดนึง โอเค อาการก็คืออัปเดตเวอร์ชันล่าสุดมาแล้วก็เปิดไม่ติดนะครับ ตอนนี้ผมได้ทำการแก้ไขให้เรียบร้อยแล้ว แล้วก็อัปเดตเวอร์ชันให้เป็นเวอร์ชันล่าสุดเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเข้าไปดูที่เวอร์ชันกัน เครื่องความจุ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด นะครับ อ่ะ เวอร์ชัน เวอร์ชันเป็นเวอร์ชันปัจจุบันของวันนี้นะครับ สิบสองจุดห้าจุดแปดจุดศูนย์ กดตรวจสอบหาอัปเดต แล้วมันไม่พบการอัปเดตนะครับ เพราะว่าเป็นเวอร์ชันล่าสุดเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ตรงนี้ครับ อัปเดตระบบ กดเข้าไป พวกโปรแกรมต่างๆผมอัปเดตให้เป็นเวอร์ชันล่าสุดแล้วนะครับ ต่อไปครับผมจะทำการเช็คเครื่องเช็คการทำงานนะครับ ของเครื่องที่ต้นคลิปวิดีโอนะครับ ส่วนท้ายคลิปวิดีโอผมจะปิดเครื่องเปิดเครื่องให้ดู แล้วก็ reboot restart เครื่องให้ดูประมาณนี้นะครับ ตอนนี้นะครับผมใส่ซิมของทางร้านอยู่เป็นซิม เอ ไอ เอส นะครับ บลูทูธใช้งานได้ Wi-Fi ใช้งานได้ Wi-Fi ร้านนะครับ แล้วก็แบตเตอรี่เต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ มาเช็คที่การโทรก่อนเลยนะครับ หนึ่งห้าศูนย์หก อันนี้โทรฟรีครับ เอาไว้เช็ค โทรแล้วก็เปิดลำโพงครับ ฟังเสียง
ศูนย์บริการข้อมูลประกันสังคม หนึ่งห้าศูนย์หก สวัสดีครับ For English, please press nine.
ต่อไปลำโพงด้านบนครับ
เพื่อความสะดวกและรวดเร็ว ศูนย์บริการข้อมูลสำนักงานประกันสังคม หนึ่งห้าศูนย์หก
ใช้งานได้ครับ เซ็นเซอร์ครับ
วันไม่เว้นวันหยุด
เซ็นเซอร์ใช้งานได้ครับ ต่อไปทดสอบการพิมพ์ครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ก็ได้นะครับ เมนู ปุ่มย้อนกลับ ปุ่มโฮม ก็ได้ เพิ่มแสงลดแสง เพิ่มแสง ลดแสง ได้นะครับ แฟลช ไฟฉาย ใช้งานได้ครับ ปุ่มกด ลดเสียง ใช้งานได้ครับ ตัวสั่น ใช้งานได้ครับ ปุ่มเพิ่มเสียงครับ ใช้งานได้ครับ ปุ่มปิดเปิดเครื่องครับ ใช้งานได้ครับ ต่อไปนะครับ ทดสอบกล้อง เช็ดสักหน่อย โอเค ฮัลโหล ทดสอบวิดีโอกล้องหลัง ทดสอบไมโครโฟนของกล้องหลัง หนึ่ง สอง สาม ฮัลโหลเช็ค เช็คไมโครโฟน ฮัลโหลเช็ค เช็ค ฮัลโหลเช็ค อืม ต่อไปกล้องหน้าครับ ฮัลโหล ทดสอบกล้องหน้า ไมโครโฟนใช้งานได้ไหม ไมโครโฟนวิดีโอคอลใช้งานได้ไหม ฮัลโหลเช็ค กล้องหน้า หนึ่ง สอง สาม ฮัลโหลเช็ค โอเค ถ่ายเสร็จแล้วต่อไปเราก็ไปเปิดดูครับว่าเป็นไงบ้าง
ฮัลโหล ทดสอบกล้องหน้า ไมโครโฟนใช้งานได้ไหม ไมโครโฟนวิดีโอคอลใช้งานได้ไหม ฮัลโหลเช็ค กล้องหน้า หนึ่ง สอง สาม ฮัลโหลเช็ค
โอเค ใช้งานได้นะครับ กล้องหลัง
ฮัลโหล ทดสอบวิดีโอกล้องหลัง ทดสอบไมโครโฟนของกล้องหลัง หนึ่ง สอง สาม ฮัลโหลเช็ค เช็คไมโครโฟน ฮัลโหลเช็คเช็ค ฮัลโหลเช็ค
ใช้งานได้ครับ ต่อไปทดสอบตัวไมโครโฟน ของเครื่องนะครับ ไมโครโฟนตอนโทร ไมโครโฟนบันทึกเสียง ฮัลโหล ทดสอบไมโครโฟนตอนโทร ไมโครโฟนบันทึกเสียง ทดสอบไมโครโฟน ฮัลโหล ฮัลโหล เช็คเช็ค หนึ่ง สอง สาม ฮัลโหล ฮัลโหล เช็คเช็ค ฮัลโหล เช็ค
ฮัลโหล ทดสอบไมโครโฟนตอนโทร ไมโครโฟนบันทึกเสียง ทดสอบไมโครโฟน ฮัลโหล ฮัลโหล เช็คเช็ค หนึ่ง สอง สาม ฮัลโหล ฮัลโหล เช็คเช็ค ฮัลโหล เช็ค
นะต่อไปนะครับ ทดสอบระบบชาร์จ ชาร์จเข้านะครับ ขึ้นชาร์จด่วน นะ ชาร์จเข้านะครับ ตรงนี้สายฟ้าสองตัว ทดสอบอีกทีหนึ่ง ปึ๊บ ชาร์จเข้านะครับ อ่า ขึ้นชาร์จด่วน โอเค เนี่ยครับ เรียบร้อยละ อ่ะ ทดสอบปิดเปิดเครื่องเลยนะครับ อันแรกผมจะทดสอบ reboot ก่อน กดเข้าไป แล้วก็แตะเพื่อ reboot ครับ เป็นการปิดเปิดเครื่องใหม่ แล้วก็ผมก็จะเอาซิมของทางร้านออกเลยนะครับ ระหว่างนี้ก็ให้เครื่องมันเปิดตัวของมันเองไปนะครับ เครื่องเปิดแล้วนะครับ ต้องเอาซิมทางร้านออกก่อนครับ เดี๋ยวไม่งั้นเดี๋ยวลืมเอาออกนะ เดี๋ยวค้างไว้กับเครื่องลูกค้านะครับ อ่ะรอนะครับ ระหว่างนี้ก็รอ รอให้เครื่องเปิดติด แล้วก็ทดสอบขั้นตอนต่อไปก็คือปิดเปิดเครื่องใหม่นะครับ อ่า เครื่องเปิดติดแล้ว รอแป๊บหนึ่งนะ โอเคครับ เครื่องเปิดติดแล้ว ต่อไปนะครับ ทดสอบปิดเครื่อง แล้วก็เปิดเครื่องขึ้นมาใหม่ นะ แตะไปที่เมนูปิดเครื่องนะครับ มา แตะเพื่อปิดเครื่อง ปึ๊บ นะ แล้วก็รอครับ รอแป๊บหนึ่ง มันจะไม่ติดนะ เราต้องไปกดเปิดมันนะครับ เมนูปิดเครื่อง โอเค น่าจะดับแล้ว คราวนี้ผมเปิดเครื่องแล้วนะ ปึ๊บ กดแค่ปุ่มเดียวนะครับ ติดละ รอ เดี๋ยวพอมันเข้าหน้าหลักก็ส่งคลิปให้ลูกค้าดูนะครับ เรียบร้อยเสร็จแล้วจะได้ส่งตัวเครื่องกลับคืนให้ลูกค้านะครับ หลังจากนี้ก็ ให้ลูกค้าอัปเดตได้เลยนะครับ เวลามีขึ้นอะไรมาก็กดอัปเดตได้เลย แล้วก็ รีบูตเครื่องได้ รีสตาร์ทเครื่องได้ เปิดปิดเครื่องได้นะครับ ตามสบายเลยประมาณนี้ รอแป๊บหนึ่ง มาติดละ เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวส่งคลิปวิดีโอให้คุณพิเชษขอบคุณมากครับ